สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้ช่องจินดา หรือแม่ครัวเองเนาะค่ะชื่อจินดาเนาะค่ะสิมาพาตำเมี่ยงกล้วยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ แม่ครัวได้พิมพ์ไว้ให้ในคลิปเรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะ ค่ะโขลกพริกกระเทียมพอหยาบๆเนาะค่ะบ่ถึงกับละเอียดเนาะค่ะ ค่ะมาใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยบักนาวเนาะค่ะ แม่ครัวก็จะใส่บักนาว2หน่วยเนาะค่ะ ค่ะหน่วยนี้แม่ครัวก็สิใส่เปลือกลงไปเลยเนาะค่ะผู้ใดมักยำเปลือกบักนาวก็กินได้เลยเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ ค่ะใส่ปลาร้าตอนลงไปเนาะค่ะตำเมี่ยงกล้วยภาคอีสานก็ขาดปลาร้าตอนบ่ได้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเปราะเนาะค่ะแม่ครัวก็จะใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่ปูเค็มจักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าได้ปูนาแบบทางภาคอีสานแฮ่งดีเนาะค่ะแฮ่งสิแซ่บเนาะค่ะ ค่ะมาใส่น้ำปลาผงชูรสลงไปเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงเนาะค่ะ ค่ะ สับกล้วยแล้วก็มาใส่ลงไปในครกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ มาโขลกให้เข้ากันกับเครื่องเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวเนาะค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านเด้อค่ะ เสร็จแล้วก็มาชิมรสจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ชิมรสแล้วก็มาตักใส่จานเนาะค่ะ กินกับผักสดๆ เนาะค่ะ แซ่บหลายๆ เลยค่ะ นี่เนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ